นั่นนะคะ มี Facebook แล้วก็เบอร์โทรค่ะ เปิด ห้าโมงถึง สามทุ่ม แล้วก็รอบ สิบโมงครึ่งถึงบ่ายสามนะคะ มีสองรอบ นี่ค่ะ ฮัลโหล
โย่
มาพบกันอีกครั้งกับรายการ กินทันไหม
กินทันไหม
วันนี้เราก็ยังอยู่ที่กระบี่อยู่นะคะ
Yes
อืม ขับรถเข้ามาจากในเมืองก็ประมาณ สิบสามโล ประมาณ สิบสองโลเออ
ใช่ใช่สิบสองสามโล
มาที่ร้าน
เรือนไม้ นี่
อืม ร้านอาหารเรือนไม้นะคะ
ใช่
นี่นี่นี่ อันนี้คือทางเข้าค่ะ
ทางเข้าอีกเอ่อจากทางจอดรถนะ
ทางเข้ามีสองทาง
แต่ว่าทางเข้าข้างหน้ามันจะมีป้ายใหญ่ๆเลยเรือนไม้เลยร้านดูแบบ
อืม ใช่ใช่ใช่ อืม
ร่มรื่นอ่ะ
คนเยอะต้องจองไว้ก่อน
ใหญ่เออ
อืม
เพิ่งรู้ว่าต้องจองไว้ก่อนด้วย
ใช่โทรมา
นี่ฝนตกเนี่ย ฝนปล่อย
ว่าร้านปิดหรือเปล่า อืม
ๆมืด
ตึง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  เมื่อกี้โทรมาจองแล้วชื่อชีล่าค่ะ ตอนนี้ใช่ไหม โอเค เรานั่งกันโต๊ะนี้ อ๋อ iPad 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 โอเค นี่นะคะ บรรยากาศรอบๆร้าน รู้ยังทำไมตั้งชื่อว่าเรือนไม้
เพราะว่าแบบว่าเป็นร้านอะไร
นี่ เป็นอาหารใต้นะคะเดี๋ยวจะ
ใต้วันนี้คือจะจัดอาหารใต้แบบหนักๆเว้ย
หนักๆเลยเหรอ
เออ
ไหนดูในเมนูสิ
คือแบบ อยากอาหารใต้มานาน
อุ้ยมองไม่เห็นอ่ะ เดี๋ยวอธิบายยัง อืม
มืดเหมือนกันเนาะ
มืด
ไม่ได้ถ่ายรูปเห็น
นี่นะคะ อันนี้เป็นในส่วนของน่าจะเป็นพวกเครื่องดื่ม อืม เครื่องดื่มดูดีอะ นี่ที่บอกว่าด้านหน้าเข้าจากทางนี้นะคะ กรุ๊ป อืม
อืม โอ้ยรู้ไหมว่ามื้อนี้เขารู้สึกดีมากเลย เขารู้สึกว่า เหมือน ปกติวันหยุดอะเราชอบไปกินอาหารใต้มื้อเช้ากันใช่ไหม แล้วแบบว่ามันก็เป็นร้านอาหารใต้แบบ ก็เขาเรียกว่าอะไรอะ แก้ ทั่วไปอะเออแก้อยากอะแต่ว่าอันนี้คืออาหารใต้แบบ ที่กระบี่เลยอะนึกออกป่ะแล้วมันเป็นร้านแบบดังอะไม่ใช่ร้านลับแล้วนะเพราะว่ามันเป็นร้านดังแล้วล่ะแต่เราอยากมาลองอะแล้ว หลายๆเมนูที่เราสั่งมาเนี่ยเราพยายามสั่งเมนูที่เราอยากจะกินมานานละ เออ ก็คือ นี่เลยใบใบเหลียงผัดไข่
หรือว่าใบเหมียงนะคะ
เออบางทีเขาก็เรียกใบเหมียงเนาะเออ
อ่า
แล้วก็อันนี้แกงส้ม
แกงส้มที่ใต้เขาเรียกแกงส้มบางทีก็เรียกแกงเหลืองใช่ไหม
แกงส้ม ที่ที่บ้านเราอะเรียกแกงเหลือง
เออเพราะมันสีเหลือง
เออ ไม่คือถ้าบ้านเราเรียกแกงส้มมันจะเป็นไอ้แกงส้มอ่ะ
แกงส้มที่มันส้มอ่ะเออมันจะคนละแบบกัน
เออใช่เพราะฉะนั้นอันนี้แกงส้มปลากระพงกับอ่ายอดมะพร้าว
อ่า ยอดมะพร้าวอืม
อืม แล้วก็อันนี้เขาบอกว่าทีเด็ดเหมือนกันก็คือเรียกว่าหมูแปะ
หมูแป๊ะจะมีเฉพาะที่ร้านนี้ร้านเดียวนะคะอ่า
อ่าใช่คือคือมันเป็นคล้ายๆกับสตอผัดกะปิผัดหมูแต่ว่าสสังเกตดูเขาบอกว่าหมูมันจะแห้งแล้วก็กรอบ
อ่าอ่าอ่าเข้าใจอ่า
เออ แล้วก็
อ่า
อ่า
อันนี้
อันนี้คือคั่วกลิ้งหมูแต่แต่แต่เป็นหมูแบบมีกระดูกอ่อนด้วย
อ๋อ
เออ
เออเออ
แล้วอันสุดท้ายอันนี้
น้ำพริก
นี่น่ารักมากเลยอันเนี้ยสวยน้ำพริกกุ้งสด
อ๋อ
อ่าน้ำพริกกุ้งสดเอออืม
โอเค
ทุกอย่างคือแบบเราสั่งเราสั่งได้แบบตัดกันพอดีนะ
อืม อืมอืมอืม
ชีล่าชีล่าอยากกินอะไรก่อนไหนชิมให้ดูหน่อย
อืม ให้ทาย
เขาบอกเขาว่าตัวเองเลือกคั่วกลิ้งก่อน
<laughs> ใช่อุ๊ยจริงๆอ่ะ
มันมีกระดูกอ่อนด้วยดูดิ
ขอรีวิวช้อนหน่อยได้ปะช้อนค่ะ
ช้อนก็เป็นช้อนไม้นะครับ
ช้อนไม้คือแบบเนี่ยเนาะมันชื่อเรือนไม้อ่ะ
เรือนไม้ที่ร้าน นี่รูเครื่องเคียงในในในจานก็จะมีนี่ด้วย
คือชีล่าชอบมากเลยอะสาหร่ายพวงองุ่น
สาหร่ายพวงองุ่นนี่มีสตอมีอ่าอันนี้อะไรเขาเรียกอะไรนะไออะไรขาวๆนะขมิ้นขาวเออ
แบบ อืม เฮ้ยเอามานี่ก่อน
มาเขาบอกว่ารสชาติอะจัดจ้าน
อืม
ใต้แท้ๆได้ยินเสียง
อืม ลูกอ่อนกรึบอืม
<laughs> ยังไง
อืมฟันหักแล้วเนี่ยอืมกลิ่นเครื่องแกงแบบแรงมากแอบเผ็ดเผ็ดร้อนร้อนที่ปลายลิ้นอ่ะ
อืม
อืม
ดีไหมหอมเหรอ
หอมหอมมากเผ็ดเผ็ดอยู่
เผ็ดใช่ไหม
อันนี้เขาผัดแบบน้ำน้ำอันนี้อันนี้นะ
แซ่บนะ สรุปอันนี้อร่อยครับ
อร่อยค่ะอันนี้จะผัดแบบน้ำน้ำหน่อย
เออกระเทียมเม็ดใหญ่เลยนะเออ
อืม อุ้ยอ่าชิมคำหนึ่งก่อน
ใบเหลียง
อืมอร่อย
ชอบไหม
ไม่ค่อยเค็มมากแบบกลมกล่อมกลมกล่อม
อืม
อืมโอเคเดี๋ยวให้ไนท์ลองแกงเหลืองแล้วก็อะไรนะอันเนี้ย
หมูแปะ
สตอผัดหมูแปะอืมมา
โอเค
อะไรก่อน
เดี๋ยวลองชิมแกงเหลืองก่อนก็ได้
อืม
แกงเหลืองปลากระพงเออ
ปลาชิ้นใหญ่อยู่นะ
โอ้ชิ้นใหญ่มากเลยอ่ะ
อืม
โอเคอ่า จริงๆเราครอบครัวเดียวกันเนาะแม่
ไม่ต้องใช้ช้อนกลาง
ชิมน้ำก่อน
อืม เป็นไง
อืมอืมดี คือมันไม่ได้เปรี้ยวแบบจี๊ดอะแล้วก็ไม่ได้มันเผ็ดนะแต่ว่ามันเผ็ดแบบเผ็ดแบบฝังลึกอะ
ของเขาเผ็ดปลายลิ้นอะ
คือแบบกลืนแล้วค่อยเผ็ดอะแต่ตอนกินเข้าไปไม่เผ็ดนะ
เออเออเออ อืม
เออนี่ยอดมะพร้าว
ยอดมะพร้าว
แล้วปลากระพง
ดูความสดของปลาสิ
อืมอืมอร่อยว่ะอืมอาหารใต้เนี่ยต้องกินกับผักสดนี่อย่างเงี้ยอืม
เขากินได้อยู่
อืม
สาหร่ายพวงองุ่นเนี่ย
ขนาดเครื่องเคียงยังแบบดีเลยอ่ะ
อืม
อืมอืมอันเนี้ยมาแล้วต้องสั่งเดียว
อืม
อร่อยว่ะลองอันนี้
อืม
หมูแปะอืมเนี่ย
อะไร
ลูกโดด
อุ้ยตายละ แล้วดูนะ บรรยากาศร้านแบบมัวมัวอย่างงี้ใช่ไหม
อืม
กินไปนี่ไม่รู้อ่ะ นึกว่าเป็นแบบสตอ
อืม อืม
จี๊ดแน่ลูกโดด
อืม อืม
อ่า
อ่า
อ่า ไม่ใช่ช้อนกลางเลย
ไปครับอืม
เป็นไง
อืมอร่อยต่างจากสตอผัดกะปิหมูสามชั้นโดยสิ้นเชิง
เพราะว่ามันทอดกรอบนะคะ
อืม มันทอดกรอบมันผัดแบบแห้งอ่ะอืม
อืม
เฮ้ยแปลกดีว่ะ
อืมอืม
อืมให้คะแนนความแปลกอร่อยอร่อย
อืม
อืมสุดท้าย
น้ำพริก
คะแนน
คืออาหารอ่ะเขามาพร้อมกันหมดเลยนะ
พริกกุ้งสด
มาเป็นเซตเลยอ่ะคือทำให้เสร็จก่อนแล้วค่อยมาเสิร์ฟ
อืม อ่ากุ้งสดนะครับอืมกินอะไรนี่ได้หมดเลย
อืม
ขมิ้นขาวนี่อะไรเนี่ย
ขิงไงเลยหน่อไม้เหรออืม
หน่อไม้หน่อไม้หน่อไม้อืมหน่อไม้สด
อืม
อืมนี่สาหร่ายพวง
นี่ เราก็กินกันอิ่มแล้วนะคะ
อิ่มมาก
อิ่มมาก จะมาทายกันดีกว่าว่า ใครชอบอะไรบ้าง ทายของชิล่าก่อน
อืม
ให้ทาย
ให้เขาทายเหรอ
อืม
ฮีล่าน่าจะเป็นแกงเหลืองก็คือแกงส้มแกงเหลือง
ผิด
อ้าว
ให้ทายอีกรอบหนึ่ง
แย่แล้ว อ๋อใบเหลียงผัดไข่
ผิด
อะไรวะนี่แกกินอะไรอร่อยอีกเนี่ย รู้แล้ว
อ่า
อีเนี่ยแหละ
ผิด
คั่วกลิ้งแล้วแหละ
ชอบคั่วกลิ้งเอามีอยู่สี่อย่างก็ถูกแล้วนี่เออ
ห้าอย่าง
ห้าอย่างเหรออ๋อน้ำพริกน้ำพริกอืม
มีน้ำพริกอย่าง ก็อยากจะทายน้ำคั่วกลิ้งเนี่ยเห็นตัวเองกินไม่ไหวไง
มันกินไม่ไหวแต่ว่า
<laughs> แต่ชอบ
เออมันมัน เรียกเป็นคนชอบกินทหารใต้อ่ะ ชอบทหารใต้อะชอบกินคั่วกลิ้งอยู่แล้ว
อะไรนะ เออ
เออ แต่มันอร่อยนะก็อร่อยเออมันอร่อยแต่มันเผ็ดแล้วกินไม่ไหวเอากลับห่อกลับไปแล้วเนี่ยไปกินตอนเช้าแทน
อืม อร่อย เผ็ดมาก อืม คือเขาใช้ส่วนนี้ด้วยเวยคั่วกลิ้งอ่ะ เออน่าจะเป็นซี่โครงอ่อนเอามาสับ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 
เออแต่ว่ายังยังบางบางบางส่วนยังไม่ค่อยอ่อนเท่าไหร่มันก็จะแข็ง
อร่อย เออแต่ว่า ถ้าเกิดอ่อนกว่านี้อีกนิดนึงอ่ะโหจะจะเด็ดมากเลยนะ
เออใช่ใช่ใช่
สับละเอียดเลย
มา
มันจะอร่อยจริงอ่ะ
มาไฮไลท์บ้างเหรอ คือไอเนี่ยแหละไอเนี่ยไอเนี่ยอะไรเนี่ยเรียกเรียกว่าอะไรนะลืมไปแล้ว
อ่ะ
อะไรนะ
หมูแปะ
หมูแปะใช่ไหม ใช่ไหม
เออใช่
<laughs> เพราะมันแปลกดี
<laughs> อืม
มันเป็นแบบเออ
มันมันไม่มีที่ไหนอ่ะ
มันมันไม่เขาเรียกมันไม่ใช่ผัดแบบบัดผัดน้ำเนาะ
อืม มันแห้ง
อืม มันแห้งแห้ง
อืม
โอเค ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย
บาย